สวัสดีครับวันนี้บริษัทสยามแม็กเทคโนโลยีจำกัดขออนุญาตนำเสนอตัวเครื่องแยกขุยแยกใย เปลือกมะพร้าว ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ส่งกำลังมอเตอร์10แรงนะครับใช้ไฟ220โวลต์นะครับ นี่นะครับมิติตัวเครื่องก็จะมี ตัวรองขุยอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นแผ่นเหล็ก นี่ฮะแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ รองขุยอีกที่หนึ่งสำหรับขุยที่ต้องการออกมาทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้แต่ถ้าให้ออกทางด้านล่างเลยก็ได้ครับ ก็เอากระบะตัวนี้ออกครับ นี่นะฮะ มาชมการทำงานของตัวเครื่องกันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นขุยที่ลูกค้านำมาทดลองเครื่องในวันนี้นะครับ เป็นขุยที่ผ่านการตีมาแล้วนะครับ เปลือกมะพร้าวที่ผ่านการตีมาแล้วมันก็จะเป็นขุยแบบนี้นะครับ พอดีลูกค้าต้องการที่จะเข้าเครื่องแยกขุยแยกใยเพื่อที่จะเอาขุยเพิ่มนะฮะ ตัวนี้เป็น ก่อนเข้าเครื่องนะครับ นี่นะฮะเข้าเครื่องแล้วก็จะได้เป็นขุยแบบนี้นะครับ ก็คือต้องการขุยเพิ่มนั่นเองลูกค้าต้องการ ขุยเพิ่ม เนี่ยฮะ มันก็จะได้ขุยเพิ่มแบบนี้ฮะ ส่วนใยตัวนี้นะครับที่ออกมาจากขุยนี่นะครับ ชิ้นงานที่ได้ ก็จะเป็นใยเลย ตัวนี้ยังมีขุย อยู่ฮะ ลูกค้าต้องการเอาขุยออก มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ใยล้วนๆเลยไม่มีขุยติด ไปด้วยนะครับ มันต้องใช้เวลาพี่ ปุ๋ย ใหญ่ เอาดูได้ต่างไหม อันนี้มันมาแบบใหญ่แล้วนะ
ใช่ครับ
แยกใยอีกรอบหนึ่ง
ใจมันระบบ ด้วยตรงนี้หาบัตรเงิน ใส่เขาหมดแล้ว
ตรงนี้เป็น ใยที่แยกออกมานะครับ
No.
ปุ๋ยใยมะพร้าว ครับผม มาดูชิ้นงานที่ได้นะครับจากเครื่องแยกขุยแยกใยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องทางทางร้านสยามแม็กด้วยนะครับ Facebook เครื่องสับหญ้าสยามแม็กนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบการนำเสนอคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ